ไพ่ ไพ่เล่นไพ่
จุบแล้วยิงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
กูก็ไม่รู้
เราเราไม่มี
อะไรอ่ะ
อาจจะ
ยศแล้วล่ะ
พี่ฆ่าเหรอ
ไม่ได้คุยกันมั้งไอ้เหี้ย
แล้วล่ะ
เออ
<coughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่แต่ตอนเนี้ยตำรวจไม่ไม่ใช่เป็นทาสใครนะเว้ยตอนเนี้ย
อ๋อเนี่ยมันโดนปิด
ตำรวจไม่ได้เป็นทาส
เออใช่
ไมค์สิบ
ใครนะ
ตำรวจไม่ได้ฆ่า
วินาทีด้านขวา
มึง
ใครนะเว้ย
มือ
หลับตาดิพบรัก
อ๋อถ้าใส่ถังมันจะโดนปิดไมค์
โอ้โหโอ้โหเห็นไหมมึงดูดิ
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ตาวะ มีตลอใช่ตลอมึงจะขี่มาอะไรตรงนี้
มึงถอยดิมึงถอยมึงถอยเอาดิ
ไอ้ตลอเต็มเลย
แล้ว
มึงถอยดิมึงจะทำนี่อะไร
ไปดิแล้วจะให้มันยิงหรือไง จะให้ตำรวจยิงหรือ
เอ้า
มึงถอยดิมึงไปดิ
ไงเอ้า เอ้าตำรวจเห็นแล้วนะเอ้าเอ้า
ขี่ไปดิขี่ไปดิปล่อยมันปล่อยมันเออ
เอ้า
อู้บอกแล้วใครให้คนโง่ขับรถวะ
โอ้
อะไรวะ ไหวกันไหมเนี่ยฮะตลอเต็มเลยเนี่ยเราอ้อมดิใช้หัวดิมึงใช้หัวดิ
เอาสิบนาทีเออ สิบนาที
ใช้หัวขับรถนะ
อืมไม่ผมรักกูขับก่อนเออ ดูดูดูเดี๋ยวคนสลาดขับไปดู เอาใครแย่งกูขับไปเนี่ย
มา
อืมอ่ะ เฮ้ย
เอาบังนั่งไงไปนั่งที่เดิมอะ
บังเขาตามหรือเปล่าบังบัง
ก็จะตลอด เออสตาร์ทตกไปไหนวะ เกิดไหม
ไม่เกี่ยวห่อเลยอะบังไปเอาทำห่ออุ้มเลย
ถ้ากูมีถ้ากูมีมีมีถ้ากู
โอ้
เอสตอนไหน
เป็นผบตำรวจนะกูว่ากูพาลุยไม่แพ้ด้วย
ตามอยู่อะบังดูข้างหลังดิ
กูไม่แพ้พวกมีปืนจริงด้วย
ขับยังไงเนี่ย
กูมั่นใจ
ขาเราติดต่อได้
ถ้าคนเยอะกว่า
เฮ้ยมึงมาขับตรงนี้แล้วตอรออยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่เราต้องเราทำอะไรได้อ่ะตอนเนี้ยอย่างหน่วงเลยเนี่ย
ใช่เราต้องวนดูว่าหน้าทีเรามีไหม เองไหม ตอรองั้นเลยไปดิเอ้า ขับไปดิ โอ้โหตอรอทางนั้นเลย
เจเคลงยังอะ เจ เค มากับตำรวจหรือเปล่า
ตำรวจทางนั้นเราทำอะไรไม่ได้เรามีสี่ห้าโตเอ้า
บอสบอสบอสอยู่ไหน
บอสกูโดนบอสกูโดนปะเนี่ย
เราเราติดต่อเลยครับ
ลุงบอกผมทีว่าลุงจะไม่มีวันยอม ผมมันไม่ยอมอยู่แล้ว ก็ให้มันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้ามันคิดว่ามันสนุกอ่ะก็ทำไปดิ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
เอารถที่พิการนะมีใครพิการวะทางสมองอะมีปะ ใช่ เรียกผมว่าไพบูลย์
นายสงกรานต์ดีกว่าทำงานได้ช่วงแค่เดือนเดือน
โอ้พักเลย
เดือนเมษา
ขับรถเล่นหน่อย
ได้จำได้จำได้สามวันด้วยนะ
ขออยู่แบบนี้สักเจ็ดแปดชั่วโมงได้ไหม
ไม่มีวันจำวันด้วย
ตำรวจไล่ยิงอยู่เลยเนี่ยเฮีย
อยากโดนอุ้มคาตีนแบบเนี้ยโคตรสบายเลยเฮีย
ออกมาทำไมเนี่ย
ขอแบบโดนสักเจ็ดแปดชั่วโมงได้ปะพอใกล้จะหมดแล้วก็ชุบกูใหม่อ่ะ
ไปไหนนี่
ไอ้ก็หนีตำรวจ
นั่นแหละไปไหน
หนีตำรวจเอามาขับไปเล่า
ไม่กูกูว่ากูว่าบอสกูโดนแล้วตอนเนี้ย
เข้าวอซีดิ
มีอยู่สิบสี่คนเข้าไปแล้วเขาไม่ตอบอะไรด้วย
กูว่าบอสกูโดน เอ้ยแล้วแล้วเพื่อนเราหายไปไหนคนหนึงอ๋อมันแชท
เนี่ยตำรวจเต็มเลยเนี่ย
ไอ้นั่นเพื่อนเราหายไปไหนคนไม่เห็นหรอที่โดนยิงตกเมื่อกี้
เอ้า
อืม
แล้วไม่บอกล่ะ
บอกกันเลยขับมาก่อนนะถ้าเราอยู่กันเมื่อกี้ตกทั้งลำอ่ะ
หัวหน้าทีมบังเอาไงนี่
บัง
เอาไงอะ บอสอยู่ไหนไม่รู้เลยมันโดนยึดน่ะพีดน่ะ ขับเงี้ยตายห่าพอดี
ไม่เราจะตายห่าแล้วเนี่ยเราเอาไงอะ
ไปหาแก๊งไปไปหาไอ้ตระกูลอ่ะไปหาตระกูลอ่ะไปหาตระกูลได้ตระกูลฮอ
บังผม
พวกมึงจะทำอะไรกันเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วก็เจอบอส
เอางี้ โอเค
เออ
ตระกูลเองก็แย่ผมดูทรงแล้ว
ใช่เปล่า
มึงทำอะไรกันเนี่ย
ถามถามถาม
โหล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 ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยอะโหลเอ้า
อ้าว เออ
ตามดิ
ตามไปแล้วไป เจ เค ทำไมล่ะ
เอ้า
เออเออเออ
ลอยเฮียอะไรปืนก็มี
ทำไงมึงก็ยิงมันสิเหี้ย
เออ
เออปืนก็มีมันกว่าจะ
เออ
เออ
ไปเรียกเพื่อนมาเออ
มึงกลัวเหี้ยอะไร เจ เค ไว้สัส กลัว ตัวเองมีปืนไอ้เหี้ย เจ เค มีหมัดเปล่า
เจอแหละไม่เจอแล้วคิดช้าไปหน่อย
มึงกลัวอะไรเนี่ย
โทรหายี่สิบ
ไอ้เหี้ยเจ เค มีแต่หมัด
เออ ไอ้เหี้ย
เจ เค มีแต่หมัดมึงก็คิดเยอะเนาะ
ตำรวจเต็มเลยนะเป็นแลบเลย
หลุดจัด
เออจะมาจอดตรงนี้ทำไมมันโดนยิงแต่มันโดนยิงอย่าอย่านิ่งดิอย่าเป้านิ่งดิ
เฮ้ยมึงขับรถอะไร
เราเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เราต้องหาแล้ว
ไอ้ทีทีโดนล็อกมือป่ะน่ะทีทีโดนล็อกมือป่ะน่ะ
เฮ้ยเจเคเจ เค เจ เค ยิงดิลงไปยิงดิ
เอาดิเอาดิเอาดิดิยิงดิ
ลงไปยิงดิลงไปยิงดิ
ยิงเหี้ย
เฮ้ย
แล้ว
อะไร
มันก็จอดดิ
ก็อุ้มมาดิลงไปยิงดิอมไปยิงดิเอาอุ้มมาดิ ดิเร็วๆดิเร็วๆดิอุ้มขึ้นรถมาดิ ไปอุ้มมาไปอุ้มมา
ตาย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 
อย่าลงเยอะเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันเฮ้ย
ลบแล้ววิ่งมาวิ่งมา
อย่าลง
ไว้หน่อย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 
เอ้ย
จะชนกันเองทำไมวะเอาเร็ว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 ตำรวจมาเร็วมึงรอ
ไปไป รอเลย
รอเลยนะ
รอเลย
มันจะแห่มาแล้วนะมึงเห็นไหม อ่ะแล้วเราจะตระกูลตอนไหนอ่ะตระกูลยี่สิบเอ็ดอ่ะมีบงมีเบอร์ไหม
มาพุทคาตีนไว้อย่างนี้แหละคาตีนไว้อย่างนี้แหละ
ผมเพิ่งดูการ์ตูนนี้มานะเว้ยแชทรู้ปะ
ไปเช็ครถเขียวดิ
เทพในเงา พวกผมอะเนี่ย พวกผมอะคือเทพในเงาเว้ย แชท
เข้าไปเช็ครถเขียวดิ
ตอนที่พระเอกไม่ใช่เทพอะ ตอนพระเอกใช้ชีวิตปกติอะเนี่ยผมเลย พวกผม
ไว้เฮาอ่ะ ขึ้นรถใครก็ไม่ได้
ขับรถเล่นอย่างนี้แหละ
ผมคือชาโด
เล่นอะไรอ่ะมันไม่ได้นะขับยานอย่างนี้ไม่ได้นะเออมันต้องห่อด้วยนะ โอ้โห
เราอุ้มไม่ได้ไงเราต้องไปดูบอสไง
แล้วกูรับ
ปืนยี่สิบเอ็ด
รับงานมาเนี่ยตายเลยกู
ชาโดใช้ชีวิตปกติ
อ่ะ
อันนี้อุ้มไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มันน่าจะเอาคาตีนแหละ มันน่าจะเอาคาตีนทิ้งไว้แหละ แล้วก็อุ้มไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย จนกว่าจะครบยี่สิบห้านาที
ไอ้เหี้ยมันยึดนี่เราก็ต้องไปสอนอไปดูสอนอก่อนทางนั้น
ฟังเขาทำได้แบบนั้นได้
เออ กูไม่รู้ฉลามต้องทำยังไงเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ใช่บอยเขาบอกแบบนั้น ไม่รู้ต้องฉลาดยังไงแล้วเนี่ย
ไปปุ๊บตำรวจอยู่เต็มสอนอแล้ว ไปเราเลยนะ
เฮ้ยเอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบังบัง
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ไหนไหน
โหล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  ยังไม่จอดไว้สัตว์มากลัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ย นี่
เสพวกกันเสพวกกันพวกกันพวกกัน
ประกาศจากกรมตำรวจรบกวนประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่บริเวณนี้
เอาเหี้ยไปไหนอ่ะ
ขับไปไปก่อนขับไปก่อนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ว่าไงต่อ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นล่าสุดเขาเลี้ยวซ้าย
เออ ต้องไปขังคุกขี้ไก่เหมือนเดิมเปล่าวะ
เฮ้ยตำรวจนะ
อะ
เก็บปะ โอ้ย
ไม่ถ้ามันกลัว เจ เค เจ เค ก็มีแต่หมัดมันยังกลัวอยู่เหรอวะ
ตำรวจตำรวจไปดิไปดิ
ไอ้เหี้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมด
ไอสัตว์เอ้ย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไอ้เหี้ยน้ำมันหมด เออกูขับอยู่ เฮ้ยหาหาปั๊มใกล้ฉันนี่ปั๊มใกล้ฉันปั๊มใกล้ฉัน
พิมพ์พิมพ์สิพิมพ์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 
ข้างหน้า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  กล้วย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 
เพื่อนตาตาเลตปั๊มใกล้ฉันปั๊มใกล้ฉัน
เฮ้ยเฮ้ยโทรมาแล้วโทรมาแล้ว ไอ้ตาโอ้ไอ้เหี้ยรั่วโทรมา
ปิดปิด
เออกูต้องขับแล้วแหละ ว่าปั๊มระเบิดอีก เออช้า เติมอยู่เติมอยู่วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาปั๊ม มันอยู่ไหนเนี่ยคนที่หล่นอ่ะมาปั๊ม เออไม่ใช่แล้วไอ้พบรักอ่ะ เอา ศพอยู่ตรงนั้นนะ เล ไอ้พบรักรูดไอ้พบรักไอ้พบรักตาย โหลครับ
ไม่ต้องเติมให้เต็มไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องเติมให้เต็ม
ใช่ครับ
ไปเพลงฟังดีกว่า
ว่าไง อะไรนะครับ อันนี้ใครครับ